เจ้าบุญทิ้งนะครับ เจ้าบุญทิ้งเป็นหมูป่าเพศผู้นะครับ ที่เจ้าของได้จากป่านะครับ ตั้งแต่เล็กๆนะครับ สายสะดือยังไม่แห้งนะครับ ตัวนี้โตขึ้นด้วยนมโรงเรียนนะครับ เจ้าของเลี้ยงด้วยนมโรงเรียนนะครับ เป็นหมูป่าเขตชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เขตอำเภอบัวเชดนะรอยต่อไทยกัมพูชานะครับ ดูลักษณะนะครับ รูปร่างของเจ้าบุญทิ้งนะครับ สวยสง่านะครับ ไม่แพ้หมูป่าเขตภาคอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นหมูป่าสุรินทร์นะครับ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ก็ดูลักษณะรูปร่างเอานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าหมูป่าตัวนี้เป็นหมูป่าแท้นะครับ ออกจากป่านะครับ ถามว่าเลือดเท่าไหร่ อันนี้ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็ไม่เคยเจาะเลือดไปตรวจดูนะครับ บอกได้แต่ว่าตัวนี้หมูป่าแท้ 100% ครับ